เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เช้าวันจันทร์มอง Outlook ในส่วนของ Weekly Strategy กันก่อนนะคะ ระหว่างวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบ กันยายน ในสัปดาห์นี้เนี่ย คิดว่าปัจจัยที่ดูมีน้ำหนักมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องการประชุมเฟดนะคะ เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะคะ ทุกคนก็คงมีความคาดหวังในเรื่องของปริมาณการปรับลด คิว อี นะคะ ว่าจะประกาศออกมาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทุกคนก็ ตอนนี้ตลาดเนี่ยค่อนข้างตอบรับในเชิงบวกจากที่มีการ ดู ในการสำรวจโพลครั้งล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ค่าเฉลี่ยเรื่องของตัวปริมาณการ ปรับลด คิว อี เนี่ยจะลดลงมาจากในช่วงก่อนๆนะคะ เหลือ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ จากในช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ระดับ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะคะ ซึ่งก็คงต้องจับตาดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดประกาศออกมาเนี่ยจะ มีผลการปรับลดเนี่ยในครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าจะมีน้ำหนักมากในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของการประชุมสภานะคะ เกี่ยวกับพรบสองเงินกู้สองล้านล้านนะคะ ซึ่งก็มีกำหนดจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวาระสอง สามเนี่ยในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีการเก็งกำไรหุ้นที่เกี่ยวข้องเข้ามานะคะ โดยเฉพาะยิ่งหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นะคะ ถ้ามีการผ่านพ้น การ ลงมติในในส่วนของวาระสอง สาม เป็นไปตามกำหนดนะคะ ตรงนั้นก็คงมีอานิสงส์เข้ามาต่อ sentiment ในการลงทุนนะคะ ในแง่ของหุ้นปตท.ในสัปดาห์นี้จะมีขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ ปันผล ห้า บาทในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็อาจจะมีผลต่อตลาดบ้างนะคะ ใน ในช่วงที่มีการปรับ มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ ก็น่าจะอยู่ เอฟเฟกต์ต่อตลาดน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งถึงสอง จุดได้นะคะ แต่ในช่วงนี้ตลาดค่อนข้างมีความเหวี่ยงมากกว่าตรงนั้นนะคะ ก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นมอง factor หลักสำคัญเนี่ย ข้างนอกคงเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี ข้างในของเราก็เป็นเรื่อง สอง ล้านล้านนะคะ แล้วก็เป็น factor ระดับรองรองลงมาก็คงเป็นเรื่องของ ข้อมูลเศรษฐกิจรวมไปถึงจับตาเรื่องของการชุมนุมต่างๆนะคะ ถ้าหากจะมีเกิดขึ้น กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หุ้นที่เราแนะนำเนี่ยก็คงเน้น หุ้นที่มีพื้นฐานดีอิงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็ตัวที่รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าก็มองว่าเป็นหนึ่งใน factor สำคัญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ย หนึ่งสามสามศูนย์ ถึง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะคะ หุ้นที่เราเลือกเนี่ยก็มี สาม ตัวคือ ซี เค Loxley แล้วก็ตัวไทยคมนะคะ อ่านรายละเอียดใน Weekly Strategy ได้นะคะ ในระยะสั้นวันนี้นะคะ คิดว่าตลาดน่าจะมี rebound ต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มองส่วนหนึ่งก็คงเป็นแรงซื้อต่างชาติที่คงกลับเข้ามาในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยซื้อสุทธิไป หนึ่งพันสามสิบสาม ล้านบาทนะคะ แต่ว่าในช่วง หก วันทำการที่ผ่านมาซื้อมาแล้วเกือบๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัว เอ่อ เข้ามาค่อนค่อนข้างจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดที่จะมีการประชุมใน สัปดาห์นี้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าตลาดจะตอบรับไปในเชิงที่ค่อนข้างเป็นทางบวกนะคะ ว่าจะมีการปรับลดตัว คิว อี ในปริมาณที่ที่ดูน้อยลงกว่าคาดในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดได้อานิสงส์ในเชิงบวกเพิ่มเติมนะคะ จาก การประกาศถอนตัวออกจากรายชื่อเข้าชิงประธานเฟดของแลรี่ซัมเมอร์สนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นรายชื่อที่เข้าชิงเนี่ยอันดับต้นๆที่คาดว่าน่าจะได้รับเลือกจากประธานาธิบดีโอบามานะคะ ซึ่ง การลาออกการประกาศถอนตัวออกจากออกจากการเข้าชิงประธานเฟดของแลรี่ซัมเมอร์เนี่ยตลาดตอบรับในเชิงค่อนข้างจะบวกนะคะ เพราะว่า ในช่วงก่อนหน้านี้ตลาดค่อนข้างจะมีความเชื่อกันว่าตัวซัมเมอร์เนี่ยน่าจะมีความเข้มข้นในการถ้าขึ้นมาเป็นเนี่ยน่าจะมีความเข้มข้นในการถอนตัวมาตรการ คิว อี ออกไปมากกว่าคนอื่นๆที่เป็นอยู่นะคะ ก็ ตัว รายชื่ออื่นๆที่ถูก pop up ขึ้นมาที่น่าจะขึ้นมาเป็น รายชื่อต่อไปนะคะที่เป็นที่คาดหวังของตลาดว่าจะเป็นประธานเฟดคนต่อไปนะคะก็คือตัวเจเน็ตเยเลนนะคะซึ่งเป็นตัวรองประธานเฟดนะคะตรงนั้นก็อาจจะตลาดอาจจะมีความ สบายใจในแง่ของการที่ตอนนี้ก็เป็นตัวรองประธานอยู่นะคะเรื่องของ transition period เนี่ยก็อาจจะดู smooth หรือว่าดูค่อนข้างจะ ไปง่ายกว่านะคะในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ประเด็นอื่นๆในตลาดก็คงเป็นเป็นเรื่องเดิมนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ก็คงเน้นเรื่องพรบสองล้านล้านที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภานะคะในวันที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะคะก็ให้จับตาดูกันต่อไปนะคะวันนี้ก็คิดว่าตลาดคงอิงในแดนบวกกันต่อนะคะตัวแนวต้านก็มองที่ หนึ่งสี่หนึ่งสามถึงหนึ่งสี่สองศูนย์ นะคะเช้านี้เนี่ยส่วนใหญ่ตลาด ในภูมิภาคเนี่ยเปิดตอบรับในเรื่องของข่าวการลาการถอนชื่อออกไปของซัมเมอร์ค่อนข้างเยอะนะคะก็บวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะบ้านเราก็น่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ตามด้วยนะคะพอร์ตคงไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตคงตัวซิงเกอร์ ที ที เอ Siri วี จี ไอ นะคะรอทำกำไรอยู่นะคะในแง่ของ ตลาดหุ้นอื่นๆนะคะวันนี้ที่ปิดทำการมีสองตลาดนะคะคือญี่ปุ่นกับมาเลเซียนะคะส่วนหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะมีตัว เอ เจ พี เข้ามาหนึ่งตัวนะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวะเมื่อวันศุกร์ที่เราแนะนำซื้อตัว Siri วี จี ไอ ปรากฏว่าซื้อได้แค่ตัวเดียวคือ Siri นะคะ วี จี ไอ นี้ยังเข้าซื้อไม่ได้นะคะราคาดีดตัวขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีตัว Siri แล้วก็ตัว เอส บี ไอ ที่คงอยู่ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นเราขอเพิ่มเข้ามาสองตัวนะคะวันนี้ก็คือตัวไทยคมนะคะแล้วก็ตัว Group List นะคะตัวไทยคมเนี่ยเรามองเรื่องของผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกเนี่ยกลับมาขยายตัวได้โดดเด่นนะคะคาดว่าปลายปีนี้เนี่ยจะมีการยิงดาวเทียมไทยคมหกขึ้นสู่วงโคจรนะคะซึ่งมียอด Pre-launch Sale นะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าในปีห้าหกเนี่ยจะมีกำไรราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะคะเพิ่มจากเอ่อเพิ่มเป็น และก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทในปี ห้าเจ็ด นะคะ เข้าซื้อที่ เอ ที โอ นะคะ รอทำกำไรที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า นะคะ ตัดขาดทุนที่ สามสิบสาม บาท ส่วนตัว Group List เนี่ย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน Group List Group List ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ผนึกความร่วมมือกับสยามคูโบต้านะคะ โดยที่ Group List เนี่ยจะเป็นผู้ให้บริการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถแทรกเตอร์ แล้วก็เครื่องจักรกลทางการเกษตรอื่นของสยามคูโบต้าในกัมพูชานะคะ ในสัปดาห์นี้คาดว่า Group List จะยังคงประกาศแผนการเข้าซื้อธุรกิจ Microfinance ในกัมพูชานะคะ ซึ่งมีฐานลูกค้าในมืออยู่ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะคะ โดยทั้งสองแผนข้างต้นเนี่ยคาดว่าจะสนับสนุนรายได้ในกัมพูชาในอนาคตนะคะ ปัจจุบันบริษัทสามารถเริ่มทำกำไรจากการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ในกัมพูชาได้ตั้งแต่ใน ไตรมาสสองของปีนี้ที่ผ่านมานะคะ โดยคาดเห็นธุรกิจเช่าซื้อในกัมพูชาและไทยในปี ห้าหก ยังคงโตต่อเนื่องตามการเพิ่มจุดการให้บริการนะคะ จุดเข้าซื้อที่ เจ็ดบาทสิบห้า นะคะ รอทำกำไร เจ็ดบาทห้าสิบห้า แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หกบาทเก้าสิบ นะคะ ส่วนในกลุ่มของหุ้น เอส บี แอล นะคะ ที่เราให้ short sell ตัว เค จี ไอ กับตัวการบินไทยอยู่นะคะ ก็ให้คงถือสถานะ short ต่อทั้งสองตัวนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์